2 โล รุ่นนี้2 โลพี่น้อง ตัวนี้โลหนึ่งบ่ นี่โลหนึ่งครับผมนี่2 โลพี่น้อง นี่2 โล5 โลพี่น้อง เพิ่นสั่งเอา5 โลเนาะบ่าวน้องก็จะเอาไปส่งเพิ่นอยู่ในบ้านครับกระชังนี่ก็พอดีแหละพี่น้องเพิ่นบ่มักตัวใหญ่ครับ เพิ่นบ่มักตัวใหญ่บ่าวน้องก็จะเอารุ่นนี้ละไปให้เพิ่นเนาะ เพิ่นว่าสิพอดีถ้าใหญ่หลายมันก็บ่แซ่บเพิ่นว่าสิเอาซ้ำเป็นกบนาเฮานี่นะครับผม สวัสดีครับมื้อนี้ก็พอกบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้อง มาตักเอาปลาดุกยักษ์ครับผมเพราะว่าพี่น้องเพิ่นสั่งปลาดุกยักษ์ของบ่าวน้องหลายโลเนาะบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องตักขึ้นมาเบิดในกระชังพี่น้องของบ่าวน้องเบิดกระชังหนึงแล้วจะไปเอากระชังที่2เนาะ ก็จะพาพี่น้องไปตักเอาแล้วก็เอาขึ้นมา สั่งกิโลเอาไปส่งเพิ่นเนาะครับเนาะไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับผมบ่าวน้องก็จะพาพี่น้อง มาตักเอาปลาดุกยักษ์เนาะเพราะว่ากระชังหนึ่งเบิดแล้วเอากระชังที่2เพราะว่าบ่าวน้องเตรียมไว้3กระชังพี่น้อง อยู่นี่เนาะเพราะว่าบ่าวน้องก็เริ่มขายแล้วพี่น้องขายปลาดุกยักษ์มื้อเช้านี่ก็ขายกบไปแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็ สั่งกบบ่าวน้องแล้วโลนึงพี่น้องบ่าวน้องก็เอาไปส่งเพิ่นแล้วครับผม เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องนี่มาเอาปลาดุกยักษ์บ่อนี่เนาะบ่อนี่เบิดแล้วครับเหลือบ่อนี่กับปูนอีกบ่อนึงนี่แหละครับ ยังอยู่2บ่อเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้อง ตักขึ้นไปเลยพี่น้อง เบิ่งเลยครับผม บ่าวน้องจะพามาเอาปลาดุกยักษ์ ทั้งผุ่นเพิ่นอันนี้จักหน่อยพี่น้องมันจะได้ลากเข้ามาทางผีไว้ บ่าวน้องดึงเอาไปส่งเพิ่นเมื่อวานนี่ครับ น้ำฝนตกลงมาใหม่พี่น้องไหลลงมาแต่ถึงเปลี่ยนสีอีกเลยครับผมเพราะว่าน้ำอยู่ มองนี้จะเปลี่ยนสีดูเนาะตัวนี้ก็จะเป็นออกสีขุ่นๆแล้วพี่น้อง พุ่นละนอกจากน้ำเกี่ยวเข่า สีเพิ่นจะอยู่คงที่เลยเพราะน้ำจะบ่ได้ไหลอีกเนาะ เบิ่งเลยครับ มุมพุ่นเพิ่นจะ จมลงแหน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่าบ่าวน้อง
เลี้ยงมาบ่ได้
ตักให้เพิ่นเมื่อวานนี่ ปึ๊บ ต้องเอาตัวนี้ดึงตัวนี้ออกก่อน นี่แหละครับผมบ่าวน้องกะ ลากขึ้นมาเบิดเลยเนาะครับเนาะเพราะว่า ฟังทางนั้นขวดน้ำเพิ่นหลุดออกครับผม ก็ขึ้นมาเบิดเลย นี่พี่น้อง เห็นครับ เอาง่ายๆพี่น้อง เวลานะเอาแล้วเขาก็ เอากลับขึ้นไปเลยโอ้ครับ สิเอาปลาง่ายเนาะ โตกำลังดีพอดีแล้วพี่น้องกำลังงาม เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็บ่มักรุ่นใหญ่เนาะเพิ่นมักซ้ำนี่ครับผม จะพอดีปิ้งใส่ ห่อข้าวเพิ่นครับผม เขาเอิ้นหยังกะห่อข้าวหยังกะ ห่อข้าวสากบ่พี่น้อง นี่แหละครับผม เพิ่นก็จะเอาไปใส่ห่อข้าวสากเนาะ โอ้ บ่าวนองก็จะเอาขึ้นไปไว้ผุ่นเบิดเลยพี่น้อง ไปใส่อยู่เอาขึ้นไปไว้ในกระชังบกเนาะ อย่างใส่กระชังไว้แบบนี้ก็ดีพี่น้อง เวลานะเขาก็เอาง่าย ครับ ของบ่าวน้องนี่ก็เบิด2กระชังแล้วยังสิอีกกระชังหนึ่งครับกระชังลอยเนาะ พี่น้องที่ละ ยังอยู่พี่เสี่ยวอยู่ บ่หน่อยได้ครับ บ่าวน้องก็ขายไป หลายเทียเลยเด้พี่น้อง เลี้ยงไว้ก็อยู่ประมาณ3 เดือนพี่น้องนี่เดือนที่3แต่ว่าได้ขายตั้งแต่ผุนละ2 เดือนครับ เราก็จะมาอัน คัดใส่เพิ่นออกเนาะ ใส่หน่อยใส่ใหญ่ บ่สั่นเพิ่นกะ ใส่บ่เท่ากัน ก็สิมีรุ่นน้อยก็น้อย นี่ครับ เวลานั้นจังสิเอามา จะเอามาปล่อยใหม่ นี่แหละพี่น้องก็ เฮ็ดง่ายๆเนาะ จับขึ้นมาขายง่ายๆครับ ผมเลย สิไปเอาอีกกระชังหนึ่งอยู่จังสิพอนี่บ่พอดอก ตัวนี้ก็สิได้อยู่ประมาณ 3-4 โลอยู่บ่คือสิพออยู่เนาะลองไปสั่งมันก่อนเนาะ ถ้าบ่พอก็จังไปเอาอีกกระชังหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวน้องก็จะพาพี่น้องไป พูดนะครับไปสั่งอยู่มุมเนาะ ไปเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวจังมาเอา อันนี้เพิ่นลงใหม่ บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ เพราะว่าจะเป็น รุ่นที่2ครับผม รุ่นที่2ของบ่าวน้องนะ ตัวงามพี่น้อง ตอนซ้อนนะครับ มาอยู่ห่มกันพี่น้องห่อนแห้ง เข้าห่มเลย นี่แหละครับผมบ่าวน้องก็ เฮ็ดใส่ถุงไว้เนาะ2 โล ดูนี่2 โลพี่น้อง ตัวนี้โลหนึ่งบ่ นี่โลหนึ่งครับผมนี่2 โลพี่น้อง นี่2 โล5 โลพี่น้อง เพิ่นสั่งเอา5 โลเนาะบ่าวน้องก็จะเอาไปส่งเพิ่นอยู่ในบ้านครับตัวนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณ2 โลนี่แหละพี่น้อง กระชังนั้นเนาะ ในกระชังตัวนั้นของบ่าวน้องก็สิมีอยู่ประมาณ4 โล5 โลพอดีพี่น้อง <laughs> 5 โล สิประมาณ7 โล8 โลนี่แหละพี่น้องทั้งเบิดเนาะทั้งนี้ก็สิอยู่ได้2 โลอยู่เด้อ นี่นะครับผม
เบิ่งกบเนี่ย
ก็จะเอาไปส่งเพิ่นในบ้านครับ บ่าวน้องก็มีกบนำพี่น้อง หาเพิ่นสนใจกบบ่าวน้องเนาะบ่าวน้องก็ขายไปแล้วโลนึงครับผมเพิ่นจะ หมดอยู่ในน้ำครับพี่น้องเพิ่นก็จะรีฟังพี่ผู้ตัวพุ่นก็สิหลาย ก็สิขายกระชังนี่ก่อนขายกระชังนี่เบิดแล้วก็จะมาต่อกระชังนี่เลยเนาะ กระชังนี่ก็พอดีแหละพี่น้องเพิ่นบ่มักตัวใหญ่ครับ เพิ่นบ่มักตัวใหญ่บ่าวน้องก็จะเอารุ่นนี้ละไปให้เพิ่นเนาะ เพิ่นว่าสิพอดีถ้าใหญ่หลายมันก็บ่แซ่บเพิ่นว่าสิเอาซ้ำเป็นกบนาเฮานี่แหละครับผม บ่าวน้องก็ลองมึงแล้ว ถ้ารุ่นนี้ได้อยู่ประมาณ11ตัวพี่น้องโลนึง กบรุ่นนี้เนาะบ่าวน้องสั่งมึงแล้วครับผม นี่แหละครับผมบ่าวน้องจะเอากบเอาปลาไปส่งกันครับ ไปส่งในบ้านเนาะ นี่แหละครับผมบ่าวน้องก็จะไปส่งอยู่ในบ้านเนาะนี่ ส่งปลาครับผมมื้อเช้าไปส่งกบจะนึงแล้วเนาะ ที่ไปส่งปลาครับผม บ่าวน้องก็นี่แหละครับเอาหอยไปแบบนี้แหละครับเฮ็ดง่ายๆเนาะบ้านเฮาก็สิไปส่งในบ้านสังครับผม อยู่ประมาณ3 โลครับอีกโลนึงอีกเจ้านึงอยู่ผุนนะครับเนาะอยู่คนละทางครับพี่น้องเราก็ต้องไปทางผีก่อน บ้านโนนสังเนาะเดี๋ยวบ่าวน้อง ไปส่งปลาเขากันครับผม ไปเลยครับผม บ่าวน้องไปส่งปลากันครับผม นี่แหละครับผมบ่าวนองก็ไปส่งในบ้านมาแล้วเนาะเดี๋ยวบ่าวนองสิไปส่งอีกเจ้าหนึ่งครับผมก็ส่งให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะบ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ